คุณแยมจะพาไปทานของอร่อยอร่อยที่ไหนไปติดตามกันได้นะคะ ข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวค่ะตอนนี้นะคะแยมอยู่ที่เบตงยะลาค่ะคุณผู้ชมมาเก็บตัวค่ะเพราะเดี๋ยวจะเข้าร่วมการแข่งขันพายเรือกะละมังพลาสติกขนาดใหญ่แยมจะต้องชนะให้ได้ค่ะ บรรยากาศงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซียจัดขึ้นที่บริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะในงานนี้ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอย่างการแข่งขันพายเรือกะละมังพลาสติกนะคะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานก็ว่าได้ค่ะและมีการแข่งเรือทั้งทีที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีคนพากย์ใช่ไหมล่ะคะงานนี้คุณเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงขอโชว์ลีลาการพากย์ด้วยตัวเองไปเลยค่ะ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ โอ้โห
ส่วนการแข่งขันนั้นผู้เข้าแข่งขันจะต้องลงไปนั่งตรงกลางกะละมังพลาสติกขนาดใหญ่พร้อมกับสวมเสื้อชูชีพและจากนั้นค่ะก็ต้องพายจ้ำพายพายจ้ำพายแข่งกันไปประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะใครถึงเส้นชัยก่อนชนะไปเลยค่ะแต่ว่างานนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมจะต้องอาศัยทักษะในการพายกะละมังให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่ด้วยกะละมังมีลักษณะกลมก็เลยทำให้กะละมังของผู้เข้าแข่งขันหลายทีมหมุนเป็นวงกลมค่ะลูกใครลูกใครก็ไม่รู้ละค่ะตัดกันไปตัดกันมาแบบนี้ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะคะกว่าจะเข้าเส้นชัยได้
เอาอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้เอาเรือขึ้นมาด้วยจ้า เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่อย่ายอมแพ้ขึ้นใหม่โอ้
พามากินของอร่อยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วค่ะไปที่หาดเจ้าหลาวกันนะคะเพราะว่าที่เนี่ยเขามีหมึกสดๆย่างค่ะและน้ำจิ้มก็อร่อยมากด้วยเรียกได้ว่าแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ พาทุกท่านมาที่แยกวงเวียนปลาพยูนเจ้าหลาวท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะที่นี่นะคะมีร้านปลาหมึกย่างสดๆชื่อว่าหมาขายหมึกค่ะ นอกจากจะมีปลาหมึกย่างสดๆแล้วนะคะยังมีน้ำจิ้มพริกเกลือที่ทำจากพริกตำมือบีบด้วยมะนาวสดค่ะตามด้วยน้ำปลาเกลือป่นได้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวจัดจ้านถึงใจ ลูกค้าทั้งในจังหวัดจันทบุรีและนักท่องเที่ยวชอบมากค่ะ สำหรับจุดเด่นของหมึกย่างสดที่ร้านนั้นก็คือ ย่างกันแบบสดใหม่ร้อนพร้อมเสิร์ฟค่ะ ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บส่วนหมึกก็จะใช้เป็นหมึกกระดองค่ะ และหมึกกล้วยที่รับมาจากชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่บ้านบางกะชัยมาขายนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยชาวประมงก็จะออกตกหมึกได้เป็นจำนวนมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวยายแย้มอร่อยอร่อย มาแล้วจ้า เอ๊ะคุณผู้ชมคะยืนขายมาตั้งนานแล้วไม่มีลูกค้าสักคนเลยค่ะ สงสัยว่าจะต้องหาไอเดียใหม่ๆ เพิ่มเติมเมนูให้กับที่ร้านแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอไปที่จังหวัดปราจีนบุรีเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขามีเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งที่เรียกได้ว่าเด็ดมากค่ะ ไปกันที่ร้านเออเลิศค่ะในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรใกล้กับสามแยกบายพาสไปโคกปีบค่ะ ร้านนี้พิเศษตรงที่เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งค่ะ และเปิดเป็นเจ้าแรกในเมืองปราจีนบุรี นอกจากนี้ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวให้เลือกทานอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกั้ง ปลาหมึก กุ้ง และหมูค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นต้มยำหรือว่าน้ำใส ส่วนราคานั้นเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ที่พิเศษสุดๆก็คือเมนูแนะนำค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำยกร้าน ซึ่งเป็นการรวมวัตถุดิบทุกอย่างในร้าน มาอยู่ในชามเดียว มีอะไรบ้าง มาชมกันหน่อยแล้วกันนะคะ มีทั้งกุ้งกั้งปลาหมึกหมูเด้งและลูกชิ้นค่ะ ขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห เหมือนกับยกทะเลมาไว้ในชามเดียวเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ฟินมากเลยค่ะ ได้อิ่มกันแบบเต็มที่เลยนะคะเนี่ย อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม เกือบโป๊ะแตกแล้ว จะบอกว่าได้ไอเดียมาเพิ่มในร้านของแยมแล้วต่างหากล่ะคะอ่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของข่าวแล้วเรื่องนอกเรื่องข่าวแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ